All New Mitsubishi Triton ปฏิวัติความเชื่อ สากลการประมูล แหล่งประมูลรถพร้อมขับ ระดับหลับตาซื้อ บริสุทธิ์ ซื่อตรง โปร่งใส ต้องที่สากลการประมูล New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinix X Life
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่แนทวันนี้เราดีใจมาก ๆ เลยนะที่เราได้เห็นนะคะ
เฮ้ย
บี เอ็ม ดับเบิลยู
ไอห้า
ไอห้า หรือ ไอ ไฟว์ นั่นเองนะคะ
หืม
สวยมากสวยจริง ๆ พี่แนทคิดว่ายังไง
โอ้ยมัน คืออันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ บี เอ็ม ประเทศไทยเนี่ย มีรุ่นแนะนำรุ่น ซีรีส์ห้า ซึ่ง ซีรีส์ห้า รุ่นแรกที่เขาแนะนำเนี่ยเขาไม่ได้แนะนำรถที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปรถน้ำมันรถไฮบริดใช่ไหมเขาแนะนำรถไฟฟ้าเลยคือ ไอห้า
ใช่
อันนี้ใหม่ทุกอย่างเลยนะ
ค่ะ
ใหม่ body ใหม่แล้วก็มีการตกแต่งใหม่ภายนอกภายในใหม่
อ่า
ที่สำคัญคือรถคันนี้คือรถเป็นรถ
รถไฟฟ้า
ถูกต้องรถไฟฟ้า
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไอ ห้า ไอ ห้า ก็คือตระกูล i ก็จะเป็นรถไฟฟ้าของ
ค่ะ
บี เอ็ม ดับเบิลยู เนาะ
ใช
อันนี้ก็เป็น
่
ไอ ห้า ครั้งแรกที่เปิดตัวในประเทศไทย
แล้วตอนนั่งสวยมาก
ราคาถือว่าโอเคเลยนะ ถ้าเทียบกับ่ว่าความใหม่ของมันแล้วก็สมรรถนะที่มันให้
ใช
เราเริ่มจากข้างหน้าก่อนเลยดีกว่า
อ่า ข้างหน้านี่คือแบบทันสมัยมาก ไฮมาก
ข้างล่างเนี่ยตรงนี้ตกแต่งด้วย high gloss ของตระกูล M ซึ่งถ้าเป็นรุ่นรุ่นต่ำกว่านี้ก็จะเป็นแบบเป็นซี่ๆปกติ
อืม
แต่ก็สวยเหมือนกันนะแต่ว่าถ้าเป็นแบบตระกูล
ใช่ใช่
M ตกแต่ง M ก็จะเป็นรุ่นนี้เลยรุ่นท็อปสุด
อ่า
ไฟหน้าเนี่ยเขาจะมีการดีไซน์ใหม่ละ สังเกตว่าเวลาปรับเปลี่ยนของ บี เอ็ม เนี่ย ทุกรุ่นเนี่ยเขาจะมีไฟที่มันมีความ daylight ที่มันแตกต่างกัน
อ่า
อย่างถ้าเป็นยุคนี้นะก็จะเป็น daylight ที่จะเป็นแนวตั้งแนวตั้งสองซี่
ค่ะ อืม
ถ้าเป็นรุ่นก่อนก็จะเป็นข้างล่างแนวนอนหรือว่าด้านบนอะไรอย่างเงี้ยก็ปรับเปลี่ยนไปตามแต่ละเขาเรียกว่าแต่ละยุคแต่ละรุ่นของเขา
อืม ใช่ ดูเรียบง่ายแต่ดูมีอะไร
ใช่แล้วก็เป็นแบบ
อ่า
แอล อี ดี ทั้งทั้งหมดเลย ข้างล่างเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินด้วย
ค่ะ
บ่งบอกถึงความสปอร์ตของเขา
อืมเอาจะบอกเลยว่าจูนอะประทับใจครั้งแรกที่เห็นเขาเลยนะคือล้อล้อเขาลายสวยมาก
อ่า โอ้ย
อันนี้คือเป็นอะไรที่แบบ
ใช่ใช่
เออเห็นแล้วแบบคือชอบมากสำหรับส่วนตัวนะ
คือดี detail เขาดีมากนะล้อเนี่ย
ค่ะ
ล้อถ้าเกิดรุ่นเนี้ยเป็นรุ่นสูงสุดเนี่ยคือ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว
อ่าล้อใหญ่ใหญ่
ยี่สิบเอ็ดนิ้ว แล้วก็มีการมีการเล่นลายเห็นไหม
อ่าจูนชอบลายเขามาก
มันจะมีแบบ high gloss black เหมือนกัน เพราะว่าสไตล์ M Sport ต้องแบบนี้ ตัดกับสีคล้าย
เป็น two-tone
อ่าสีเงินเงินแบบนี้นะแล้วก็มีโลโก้ที่เป็นสีน้ำเงิน
อืม อ่า
สีฟ้าบ่งบอกถึงรถไฟฟ้า
ใช อ่า
แล้วก็สำหรับรุ่นท็อปนะ
ค่ะ
คาลิเปอร์เบรกเขาสีแดง
อ่า
ถ้ารุ่นรองเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงิน
อ่ะสังเกตแค่นี้เลยสีแดงสีแดงคือท็อปตัวแรง
ใช่เพราะจริงๆอะมองมองด้วยตาเปล่าแวบเนี่ยไม่รู้
อ่า
เพราะว่าเฮ้ยมันมันใหญ่เหมือนกันยี่สิบยี่สิบเอ็ดเนี่ยนิดเดียว
ใช่มันคล้ายกันมาก ใช่ใช่
ผมจะให้มองคาลิเปอร์เบรก
เออ
อ่าหลังคาหลังคาเป็น panoramic roof
อ่า
ทั้งบานสีดำแล้วก็มีการตกแต่งเนี่ยที่เป็น
ค่ะ
high gloss ขอบกระจกแบบนี้ คือสร้างลุคสปอร์ตด้านด้านตัวถังก็จะดูสปอร์ตอะคือหลังคาจะไม่สูงมาก
อ่า
แล้วก็ท้ายก็จะมีระยะเรียวยาว
อ่า
คันนี้มันจะมีความหนาของช่วงช่วงขอบประตูเยอะหน่อย
อ่า
แต่ว่าสิ่งที่มันให้ก็คือข้างในเนี่ยมันใหญ่ใหญ่ขึ้นมีมาตรวัดที่ดีขึ้น
อืม
นะแล้วก็คันนี้เป็นรถไฟฟ้าล้วนใช่ไหมอยากรู้ไหมว่า
อ่า
เขาวิ่งได้กี่กิโล
อ่าเท่าไหร่
คันนี้เนี่ยจริงๆทั้งสองรุ่นไม่ว่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นหรือรุ่นนี้เขามีระยะความจุของแบตเตอรี่เท่ากันคือ แปดสิบสองจุดหนึ่ง กิโลวัตต์อาวที่เอาไปใช้นะ
ค่ะ
แล้วก็มันสามารถจะวิ่งสองรุ่นนี้วิ่งได้แตกต่างกันเพราะว่าคันนี้
อืม
ตัวท็อปสุดเนี่ยหกร้อยหนึ่งแรงม้า
โอ้
แล้วก็แรงบิดของเขาเนี่ยมหาศาล เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า นิวตันเมตร
อ่า
คือพี่ยังไม่เคยเจอรถที่มีแรงบิดเยอะขนาดนี้มาก่อน แล้วคันนี้เป็น X ได้มาถึงขับเคลื่อนสี่ล้อ
ค่ะ
ศูนย์ถึงร้อย สามจุดแปด วิสำหรับรุ่นเริ่มต้นเนี่ยมันจะมีระยะทางการวิ่งอยู่ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ
อืม
หรือประมาณ หกร้อย
อืม
แต่คันนี้อยู่ประมาณห้าประมาณ สี่ร้อยหกสิบหก คือลดลงมาหน่อย
อ่า
สี่ร้อยหกสิบหก กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง
อืมอืม
ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราวิ่งมากวิ่งน้อยเหยียบมากเหยียบน้อย แต่เชื่อเหอะว่าใครขับรถนี้ต้องอาจจะเหยียบเยอะหน่อยเพราะว่ามันขับสนุกแล้วก็เขามีโลโก้
อืม มันสนุกไงมันแรง อ่ะห้า
เลขห้าตรงนี้อยู่ตรงประตูเสาที่สามนะครับ
five ไว้ให้เรานะคะ อ่ะบ่งบอกว่าคือ ไอ ไฟ
แล้วก็ที่สำคัญด้านหลังเขาเป็นไงไฟท้ายใหม่
ค่ะ สวยสวยมากซึ่งอย่างที่จูนบอกว่าคือเหมือนรูปแบบเขาเน้นความเรียบง่ายแต่มันดูมีอะไรอย่างไฟท้ายก็คือแบบเออมันดูมันดูเหมือนเรียบไปเลยแต่จริงๆมันมีอะไรอยู่ข้างในในในไฟ
สวยมาก อืม คืออืม ใช่มันมันเป็น แอล อี ดี แนวยาวสองเส้นคู่
ใช่
แล้วก็นี่
อ่า
เอ็ม หกสี่ บ่งบอกถึงความแรงของรุ่นนี้แล้วก็พอเป็นรุ่นท็อปเนี่ยมันจะตกแต่งด้วยตรงเนี้ยเห็นปะทำให้ดูสปอร์ตขึ้น
อ่า ใช่เป็นชื่อรุ่นเขา อืม โอ้โหพี่แนทเรียบหรูมาก
เฮ้ยมันดูดีมากอ่ะ
ดูดีมากเลยอุ้ยเหมาะเหมาะกับเสี่ยแนท
ก็นะ
แล้ว
<laughs> เสียงหล่อขึ้นมาเลย
อ่าข้างในเนี่ยแบบสะดุดมากก็เพราะว่าตรงไอ้ตรงบริเวณคอนโซลเนี่ยนะคือมันมีความเป็น
เป็นไงครับ
two-tone แล้วก็มันจะมีแบบโหลวดลายของความเป็นสปอร์ตมากๆเนาะดูจอดิยาวมากคุณผู้ชม
อืม ใช่ใช่ก็
เท่าไหร่นะสิบสี่นิ้วกว่าปะใช่ไหม
ประมาณ สิบสอง อ่า ถ้ารวมกัน อันนี้มันเป็นดีไซน์ใหม่
ค่ะ
ภายในของ บี เอ็ม ยุคใหม่เนี่ย
อืม
สังเกตว่ามันจะเป็นจอยาวและโค้งแบบนี้
อ่า
ไอ้จอยาวและโค้งแบบนี้ก็จะมีใน บี เอ็ม รุ่นใหม่ๆ แล้วก็สำหรับ ซีรีส์ ห้า ก็ออกแบบสไตล์คล้ายๆกัน สิ่งที่มันแตกต่างจากรุ่นปกติก็คือปกติแล้วเนี่ย
อืม
ตรงช่วงนี้มันจะมีการปรับองค์ปรับแอร์เครื่องส่งเครื่องเสียงใช่ไหม
ค่ะ อ่า
แต่ตอนนี้มันสามารถจะย้ายไปอยู่ในจอแล้ว แล้วจอนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่ที่สามารถจะปรับแอร์หรืออะไรง่ายขึ้น
สัมผัสแค่ปลายนิ้วจริงๆเนี่ยมีกด
คือ ใช่ คือจอเนี่ยเมื่อก่อนเวลาจะเข้าฟังก์ชันอะไรต่างๆ มันต้องเข้าไปกดหลายอย่างนะ
อ่า
แต่อันเนี้ยเขาจะให้แถบล่างเนี่ยเป็นช่องแอร์แยกซ้ายขวา
ค่ะ
คือเว้นไว้เลยเวลาเวลาจอที่มันเปลี่ยนเปลี่ยนไปก็คือเปลี่ยนได้ข้างบนอย่างเดียวนึกออกไหมเวลาจะปรับนู่นปรับนี่
อืม
แต่ข้างล่างเนี่ยเขายังคงไว้ เห็นไหมอันนี้ก็ปรับเครื่องเสียง ซึ่งเป็นจอแบบยาวแล้วก็มีการดี่ไซน์พวงมาลัยใหม่นะ
ใช
คือพี่ว่ามันนั่งดีมากอะแล้วก็ภายในอืม
มันมันสัมผัสดีเนาะ
ก็ยังคงความเป็น บี เอ็ม Series ห้าอยู่
ใช่
ลักษณะคือใครถ้าใครขับ Series ห้า หรือว่าเคยนั่ง Series ห้า มา ถ้ามานั่งใน บี เอ็ม คันนี้เนี่ยก็จะรู้สึกว่าไม่ต้องมาทำความรู้จักใหม่
อ่ะไม่ต้องแบบปรับตัวเยอะเออ
อ่ามันมันก็จะมีความที่มันคล้ายๆกัน แต่ว่ามีการปรับ trim ใหม่ดูดิ มันจะดูแบบหรูหราและล้ำสมัยขึ้น
มันดูเป็นคริสตัล
ใช่คริสตัลเนี่ย
เพราะตรงนี้ก็เป็นคริสตัล
ใช่โหดูหัวเกียร์นี่
เออ
นี่หัวเกียร์อยู่นี่
ไม่กล้าหมุนเลยอะกลัวของเขาพัง
ใช่อันนี้ก็จะเป็นแบบ iDrive ปรับตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็หัวเกียร์ยุคใหม่ของ
อ่า
บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็จะเป็นแบบอย่างนี้
ดูหรูขึ้นดูไฮ
มันดูสวยดูแพงแล้วก็ดูล้ำสมัย
ใช
เข้ากับร่ถไฟฟ้าเนาะ
อืมอืม
เออ คันนี้มันเล่นเกมได้ เขาบอกว่าสามารถจะเล่นเกมได้ถึงเจ็ดคนเลยนะ เจ็ดคนนี่คือรถอยู่เฉยๆวิ่งได้ เล่นเกมได้
อ่า
เกม
ปีหนึ่ง
เกมก็จะเป็นเกมแบบง่ายๆ น่ารักน่ารักอะไรเงี้ย
ก็คือแก้เบื่อแก้เบื่อได้ระหว่างรอ
ใช่ใช่ใช่ก็เป็นกิมมิคของรถไฟฟ้าของบี
แต่เขาให้ปีหนึ่งใช่ไหมฟรีอ่ะฟรี
เอ็ม ดับเบิลยู โปรแกรมนี้มันต้องเสียเงินอะไรประมาณนี้แหละ แต่ว่า บีเอ็ม
อ่า
ดับเบิลยู ถ้าเกิดใครซื้อ ไอ ห้า เนี่ยก็จะได้เลย สิบสอง เดือน
อ่าเรามานั่งข้างหลังกันแล้วนะให้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
คือเบาะหลังมันเวลานั่งก้นมันจะแบบเหมือนยุบลงไป
นิดหนึ่ง
คือลักษณะของเบาะหลังของ บี เอ็ม เกือบทุกรุ่นเนี่ยเขาเรียกว่าที่รองนั่งเนี่ยมันจะเชิดเวลานั่งเนี่ยทำให้ตัวเนี่ยไหลไปข้างหลัง
ค่ะ
แล้วก็พนักพิงเนี่ยมันจะมันจะตั้งตรงนิดนึง
ใช่ อ่า
แต่ว่ามันเป็นตำแหน่งที่แบบกระชับมาก
ใช่คือตรงนี้เขาคือเขาที่เขาทำสูงเนี่ยคือเขา
อืม
support ไอ้ตรงบริเวณข้อพับตรงนี้นะ
ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้องสำหรับคนที่แบบว่าตัวไม่ไม่ยาวมากอ่ะ
ใช่ไหมแบบนี้
ขาขาไม่ยาวมากว่าจะพอดีอย่างน้องจูนเงี้ย
ค่ะ ได้ ใช่ใช่
อย่างของพี่ก็นิดนึง เกือบเกือบจะได้ละ
อ่า
แล้วก็นี่มีที่เท้าแขนด้วย
ก็โอเคมีมีที่วางแก้วนะคะ
อืม คือจูนจูนว่าไงนั่งดีไหม
คือถ้าถามจูนนะ
อืม
จูนก็มองว่ามันมันก็โอเคมันเรียบหรูแต่ถ้าสำสำหรับจูนจูนชอบที่นั่งตอนหน้ามากกว่า
เอาแน่นอนก็น่ามารูลา
เออมันฮารุฮารามาก
ใช่แต่ข้างหลังเนี่ยเขาไว้พักผ่อน
แต่ข้างหลังคือนั่งสบายค่ะ เพราะว่ามันไม่ดูแคบเลยมันดูกว้างขวางนะ
อืม ใช่ใช่
เพราะว่าเขามีการออกแบบให้มันแบบ คือวัสดุทุกอย่างดูก็คือพรีเมียมไปเลย
อืม
ทุกอย่างก็คือดูแพงดูหรูหราไปเลย
อืม ใช่
ตรงนี้ก็คือยังเป็นดิจิทัลด้วยก็เหมือนด้านห่น้าคืออย่างที่เขาบอกค่ะว่าคือแค่ปลายนิ้วคุณสามารถจะจัดการระบบทุกอย่างที่คุณต้องการอย่างง่ายดายเลยแค่เพียงสัมผัสเท่านั้น
อืม ใช อืม ใช่ อย่างอย่างแอร์นี่ก็จะมีสี่โซนเลยนะอย่างจูนนั่งฝั่งนู้นพี่นั่งฝั่งเนี้ย
อ่า ค่ะ
พี่ชอบหนาวจูนชอบร้อนก็ปรับได้
อ่า ก็คือปรับกันได้ไม่ต้องแบบกีดกัน
ข้างหน้าด้านซ้ายขวาก็ได้ก็ได้สี่โซนเลย
อืม ค่ะ
แล้วก็ปกติซีรีส์ห้าเนี่ยเขาเป็นรถที่ถ้าเป็นบ้านเราคือรถผู้บริหาร
อ่า
คนก็จะมานั่งข้างหลังกัน
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้ว บี เอ็ม ดับเบิลยู อ่ะเป็นรถที่ขับสนุกคนที่ซื้อ
อืม
บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเป็นขับเองจะขับเองข้างหลังก็จะเป็นลูกๆเป็นภรรยานั่งอะไรอย่างเงี้ย
ขับ ซื้อไปขับ อ่า อ่า
ตรงเบาะเนี่ยก็จะมีแบบเสียบชาร์จแล้วก็มีรูให้ใส่อะไรพี่เชื่อว่ามันน่าจะมีอุปกรณ์เสริมที่แบบเสียบแล้วก็ทำอะไรได้
อ่า จูนอ่าจูนว่าอาจจะเป็นที่โต๊ะไว้สำหรับวางหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ใช่น่าจะเป็นยึดแล้วก็หลังคา panoramic sunroof
ใช่ก็จะมีแบบตัวที่ที่ม่านบังแดดไว้ให้อะไรอย่างงี้นะ
โอ้ยดีอ่ะ อ่า
เออ ดูดีนะเนี่ย
ดีจังเลย เอาล่ะเราไปสรุปข้างนอกกันดีกว่าว่าภาพรวมเป็นยังไงบ้างสำหรับไอ
อ่า ดีค่ะ
ห้า รุ่นสูงสุดคันนี้ครับ
ค่ะ
เอาละจ้าเป็นไงบ้าง
คือถ้า
อืม
พูดตรงๆว่า บี เอ็ม รุ่นนี้คือจูนถูกใจจูนมาก คือชอบมากจริงๆ
อืม
เพราะว่าคืออย่างที่บอกค่ะคือคือสะดุดในรูปลักษณ์ของเขามาตั้งแต่แรกเห็นอยู่แล้วแล้วที่บอกก็คือจูนชอบล้ออะไรของเขามากคือด้วยความแบบคือลายมันเออลายมันถูกใจจริงๆคือมันมันดีอ่ะ
อ่า ใช่ใช่ อืม แล้วก็กับราคาค่าตัวที่เป็นไฟฟ้าล้วนของ ไอ ห้า ที่เป็นโมเดลใหม่ของ ซีรีส์ห้า
ค่ะ
ในเมืองไทย แล้วก็เปิดตัวในรุ่นที่เป็นไฟฟ้า ไอ ห้า เอ็ม หกสิบ X-Drive ราคาอยู่ที่ ห้าล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
ก็ถือว่าโอเคเหมาะสม
ถือว่าเป็นราคาที่ไม่แพงเลยกับสมรรถนะที่ให้มาระดับ
ใช่
หกร้อย กว่าม้า
อืม
แล้วมันจะมี boost ที่มันแบบเขาเรียกว่า overboost ที่มันสามารถจะ
ค่ะ
up แรงบิดที่เพิ่มขึ้นอีก จนถึงแปดร้อย
อืม
เมื่อกี้ที่พี่บอกคือ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ใช่ไหม
ค่ะ
ในใน high boost เนี่ยมันสามารถ up ไปถึง แปดร้อยยี่สิบ กิโลกรัมเมตรเลยนะครับ ก็เป็นภาพรวมของ บี เอ็ม Series ห้า ในวันนี้
อ่า
เราวันนี้เราสองคน
ก็เดี๋ยวลากันไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวครั้งหน้านะคะ
ขอตัวลาไปก่อนเนาะ
เราจะพาไปรีวิวหรือพาไปชมอะไรเกี่ยวกับโลกรถยนต์กันอีกเนี่ยก็ติดตามกันด้วยนะคะ
อ่า ติดตาม
ก็ขอให้ทุกท่านเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เราด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้เรานะคะ เพื่อให้เราทำคอนเทนต์ดีๆต่อไปค่ะวันนี้ลาไปก่อน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แอคซ่าประกันภัย เคียงข้างทุกความเชื่อมั่น ดูแลกันตลอดไป All New Mitsubishi Triton ปฏิวัติความเชื่อ ยิ่งรวมกันยิ่งมันระดับโลก ลีโอโซดา ผู้สนับสนุนการแข่งขัน MotoGP อย่างเป็นทางการ